สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับกลับมาพบกับรายการคั่วเข้มๆกับเด็กหัวการค้าอีก episode หนึ่งนะครับวันนี้ผมยังอยู่กับอาจารย์บิ๊กนะครับอาจารย์รุ่งโรจน์สุวรรณสิชนและผมธนวัฒน์ พรหมวิชัยครับหัวหน้าบาริสต้าของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีครับอาจารย์บิ๊กครับ
สวัสดีครับอาจารย์กอล์ฟครับ
วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศเดิมแต่เปิดรายการเราทำกันทุกครั้งมา
ครับ
ชนแก้วกาแฟยังหอมกรุ่นนะครับกับคั่วเข้มกับเด็กหัวการค้าแต่ว่า ทานกาแฟมันต้องมีน้ำ บรรณารักษ์เอ้ยไม่ใช่บาริสต้าครับขอน้ำหน่อยครับโอ้โหมาแล้วนี่อันนี้น้ำเปล่าเนาะ
น้ำเปล่าครับผม
น้ำเปล่าครับแต่มีความหวานไงไม่รู้นะผมรู้สึกเหมือนหวานด้วยน้ำใจที่มาแต่ว่าขอโทษนะครับจริงๆเป็นบรรณารักษ์ไหมน้องอะ
เป็นครับผมเป็นบรรณารักษ์ครับ
แล้วมาเสิร์ฟกาแฟเนี่ยน้องช่วยทำหน้าที่บรรณารักษ์หน่อยขอหนังสือเกี่ยวกับกฎหมาย
ครับได้เลยครับ
นะครับผมเห็นตรงเนี้ยมันมีหนังสือเล่มแดงๆเกี่ยวกับคำพิพากษากฎหมายใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ขอที่หมวดที่อยู่ในหมวดของทางด้านพรบคอมพิวเตอร์แบบเนี้ยที่แยกอะไรไว้เนี่ยท่านนั้นเนี่ยขอ2เล่ม นะครับให้ผมกับอาจารย์บิ๊กจะได้คุยนะอาจารย์บิ๊กครับ
ครับ
เวลานักกฎหมายเรียนรู้เนี่ยเขาเรียนรู้ผ่านคดีแดงผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรือธงคำตอบที่ศาลวินิจฉัยต่างๆมันมีคดีดำคดีแดงมันคืออะไรครับ
ครับ ครับ
ขอเนี่ยครับซึ่งอันนี้บรรจุอยู่ในคำพิพากษาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับคือคดีดำเนี่ยครับคือคดีที่เราไปฟ้องต่อศาลครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ถ้ามีคำพิพากษามาแล้วจะมีเลขคดีแดงมา
ครับ
เหมือนเป็น tracking number
อ๋อหมายถึงว่า คำฟ้องเนี่ยคือคดีดำมีหมายเลข
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พิพากษาเสร็จจะเป็นคดีแดงเพราะฉะนั้นถ้าบางอันที่ยังไม่พิพากษาก็ติดเป็นคดีดำไว้ก่อน
ใช่ครับ ใช่
นะครับแต่ว่าเมื่อพิพากษาเสร็จจะมีการลงบันทึกในหนังสือแบบนี้
ครับ
ซึ่งเป็นทั้งคดีดำและคดีแดงในนี้ไหม
ส่วนใหญ่เป็นคดีแดงครับแต่ว่าก็แล้วแต่เล่มเหมือนกันบางเล่มก็มีเลขคดีดำด้วยแต่ส่วนใหญ่ที่เราศึกษาคือจะมีเขาเรียกว่าคำพิพากษาศาลฎีกา
อ๋อนี่คดีแดงเลย อ๋อแล้วแต่ อ๋อครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นศาลสุดท้ายแล้วส่วนใหญ่เลขตรงนั้นแหละคือเลขคดีแดงครับ
ครับ ครับ ที่ผมถืออยู่เนี่ยนี่ก็คือคำพิพากษานะครับซึ่งก็แยกเป็นหมวดหมู่นะครับแล้วก็อ่านง่ายนะครับถ้าเป็นนักกฎหมาย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าที่เราอ่านง่ายเพราะเราให้นักศึกษารู้แล้วผมว่ามันเหมือนธรรมเนียมปฏิบัตินะนี่มันเป็นปกแดงก็แสดงว่าคดีแดงสิใช่ไหมครับ
<laughs> ครับถ้าเราจะมองแบบนั้นได้ครับ <laughs> ใช่
น่าจะมามองแบบนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราศึกษาเรียนรู้ถ้าสมมติเราอยากรู้เราเป็นประชาชนทั่วไป
ครับ
อยากรู้คำพิพากษาเป็นแนวในการเรียนรู้เราหาอ่านได้โดยทั่วไปไหม
หาได้โดยทั่วไปครับอันนี้ต้องเปิดเผยเลยครับหมายว่าเรื่องคำพิพากษาต่างๆที่เป็นคำพิพากษาศาลฎีกาครับเราเปิดเผยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประชาชนสามารถเข้าไปค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตได้หรือ
ครับ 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 ในอินเทอร์เน็ตได้เลยเหรอ
ได้ครับอย่างเช่นสมมติวันนี้ผมอยากรู้ว่าคำพิพากษาเรื่องหมิ่นประมาทเป็นยังไงก็พิมพ์เลยครับคำพิพากษาเกี่ยวข้องกับคดีหมิ่นประมาท
ครับ ครับ
มันก็จะมีขึ้นมา
คือเปิดอากูได้เลยแล้วก็พอเปิดเสร็จก็บอกว่าคำพิพากษาเกี่ยวกับหมิ่นประมาท
ใช่ครับเปิดกูได้เลย ใช่ครับ
หรือว่าล่วงละเมิดทางเพศได้เลย
ได้เลยหรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเราจำเลขมาตราได้ครับอาจารย์ครับเราก็พิมพ์เลขมาตราไปแล้วก็เขียนเรื่องค้นหาคำพิพากษา
ครับ
ฎีกามาตราจุดๆมาตรา 123ปุ๊บมันก็จะขึ้นมา
อ๋อครับ โอ้เดี๋ยวนี้ง่ายเพราะบางทีเนี่ยเรื่องของ
ง่ายครับ
digital wallet เนี่ยนะครับผมเองก็เข้าผิดมาตรา58 53 100 100เท่าไหร่เนี่ยของรัฐธรรมนูญหรือว่าของทางด้านพรบวินัยทางการคลังมันก็ search ได้ง่าย
ครับ
แต่กรณีของคดีแดงเนี่ยจะเป็นการ search โดยที่เป็นเว็บไซต์ที่เป็นคำวินิจฉัยของศาลเท่านั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีศาลอะไรบ้างครับที่จะครอบคลุม
เอาง่ายๆทั่วไปเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องคุกคามทางเพศหรือว่าเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับข้องอาญาเนี่ยก็ศาลอาญาเลยหรือถ้าว่าเราอยากรู้เรื่องการเงินครับก็ถ้าเกี่ยวข้องกับคดีแพ่งเราก็พิมพ์ได้เลยครับมันก็จะขึ้นมาหมด
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ ถ้าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับคดีปกครองก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
รัฐธรรมนูญก็ได้หมด
ได้หมดเลยครับ
เอาละครับวันนี้เราคุยกัน ในเรื่องที่สัญญากันไว้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งเป็นข่าวอึกทึกครึกโครมนะครับเพราะว่ามีข่าวใหญ่มากว่าสสของพรรคการเมือง ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศและมีหลักฐานที่อยู่ในแชทอยู่ในไลน์ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่ามันบังคับคดียังไงอะไรที่เข้าข่ายล่วงละเมิดทางเพศการพูดคุยต่างๆนานามันถือว่าล่วงละเมิดทางเพศไหมคุยเล่นคุยจริงเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะปกติล่วงละเมิดทางเพศก่อนที่จะมีโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตการล่วงละเมิดทางเพศเช่นสมมติผมทำอย่างนี้นะครับกับอาจารย์บิ๊กอย่างเงี้ย ผมอาจจะล่วงละเมิดทางเพศได้ถูกไหมถ้าเกิดผมไปทำโดยไม่ยินยอมอะไรผมตีความเอานะ
ครับ อ่าครับ
และบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีหลาย gen นะและมีหลายซีรีส์มากเช่นซีรีส์
ไม่ใช่ครับ
Y นะครับหรือว่า LGBT เนี่ย
ครับ
การล่วงละเมิดทางเพศของเพศเดียวกันมีไหม
มีครับ
มีด้วย
ใช่ครับ
มีด้วยไม่ใช่ชายกับหญิง
มี ใช่ครับ
ไม่ใช่เพศตรงข้าม
ถูกต้องครับ
เพศเดียวกันการล่วงละเมิดทางเพศของอายุแตกต่างกันมีไหมเด็ก
มีครับ เด็ก
เยาวชน
มีครับทุกอย่างเราจะมีบัญญัติไว้ในกฎหมายหมดเลยเราแยกองค์ประกอบไว้ชัดเจนครับ
ครับ ครับงั้นต้องถามอาจารย์บิ๊กแล้วนะครับว่าการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยกฎหมายแก้ไขถี่ไหม
ครับ โดยหลักไม่ได้ถี่ขนาดนั้นแต่ว่าจะมีในกรณีที่เป็นกระแสเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วเรื่องของการที่ ข่มขืนครับว่า
อืม
ถ้าข่มขืนแล้วฆ่า
ครับ
กับข่มขืนอย่างเดียวเนี่ยควรจะเป็นโทษประหารไหม
ครับอ๋อครับ
อันนี้คือในเบื้องต้นที่มีการพัฒนาเรื่องกฎหมายด้านนี้
ครับ จริงๆเราต้องบอกนะครับรายการคั่วเข้มกับเด็กหัวการค้าแล้วผมก็คุยกับอาจารย์บิ๊กและอาจารย์คณะนิติศาสตร์หลายคนว่าเราจะมีมุมกฎหมายเนี่ยมาอยู่ในรายการประจำเพราะมันเป็นเรื่องที่ต้องรู้
ใช่ครับ
นะครับผมต้องบอกอาจารย์บิ๊กว่าผมเนี่ยเริ่มที่จะถามแบบคนทั่วไปละเพราะล่วงละเมิดทางเพศกับข่มขืนเนี่ยมันอยู่หมวดเดียวกันไหม
คือเป็นความผิดทางเพศเหมือนกัน
เป็นความผิดทางเพศอันนี้กรอบใหญ่ความผิดทางเพศ
ครับ กรอบใหญ่ใช่ครับเอาง่ายครับอาจารย์กอบถ้าเราเจอเด็กอายุต่ำกว่า15แล้วเราไปทำอนาจารกับเขา
ครับ
เขาจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ผิด
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะคำว่าทำอนาจารเนี่ยเราจะต้องตีความอุความมันเยอะนะ
อันนี้เปิดหัว ใช่
ถ้าเด็กต่ำอายุ15เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเยาวชนแล้วล่ะ
ครับ
นะครับเยาวชนบางทีเยาวชนมี18บางกฎหมายก็บอกเยาวชน20อย่างกฎหมายบางกฎหมายถ้าขายหรือทำนี้ให้กับคนต่ำกว่าอายุ20ถือว่าผิด
อ่า
บางทีก็ต่ำกว่า 18แต่ทางด้านเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศหรือกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เนี่ย15ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเอา
15นี่ผิด
แบบเบื้องต้นเลยครับคือคนทั่วไปจะเข้าใจว่าเช่นสมมติว่าวันนี้จะมีข่าวปรากฏในสื่อสังคมว่าถ้าเราไปซื้อบริการ
ครับ ครับ ครับ
เด็กอายุ 15แล้วเราก็รู้แหละว่า15พอตำรวจจับปุ๊บบอกเฮ้ยเด็กยินยอมผมไม่ควรจะผิดสิแต่จริงไม่ใช่ครับกฎหมายบอกว่าเด็กจะยอมไม่ยอมก็คือผิดหมด
ไม่ได้ ครับถ้าต่ำกว่า15นี่ถือว่าผิดโดยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยผิดเต็มๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลและข้อความนะครับถ้าไป
นะครับ ใช่ครับ เป็นเรื่องร้ายแรงมาก
sexual harassment หรือล่วงละเมิดทางเพศคือไม่ได้ไปทำการซื้อบริการอะไรก็ตาม
อ่า
แต่ไปแตะอังไป บังคับขู่เข็นอะไรต่างๆอันนี้มันก็เป็นชั้นความผิดที่เข้ามาได้
ใช่ครับ
ตอนนี้เรามาดูคำว่าล่วงละเมิดทางเพศนะครับคำว่าล่วงละเมิดทางเพศเข้าข่ายล่วงละเมิดต้องทำแบบไหนผมนั่งเข้าไปชิดอาจารย์บิ๊กเนี่ยสมมติ
ครับ
เข้าไปขออนุญาตนะอันนี้อาจจะทำประกอบผมไม่ได้ชอบนะ
อ่า
<laughs> ดูอย่างเงี้ยอาจารย์บิ๊กอ่ะคุยเลยคุยเลยนะเสร็จแล้วผมก็พูดอย่างเงี้ยอันเนี้ยแล้วก็เข้าไปใกล้ชิดเลยอาจารย์บิ๊กไม่ยินยอมถือว่าล่วงละเมิดไหม
คือ อันเนี้ยเขาเรียกว่าต้องดูครับว่าโดยหลักเนี่ยคนจะเข้าใจว่าต้องเป็นชายหญิงเท่านั้นแต่เงี้ยเคสนี้อาจารย์ก๊อฟกับผมผู้ชายเหมือนกัน
อ่ะ ครับ
สมมติว่าถ้าผมรู้สึกว่าเฮ้ยการที่อาจารย์ก๊อฟทำแบบเมื่อกี้ผมไม่ยินยอมแล้วเริ่มมีการลูบไล้ตัวที่มันจูมผิดปกติครับอันเนี้ยเข้าข่ายแล้ว
ครับ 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 ครับครับ อาจารย์บิ๊กต้องเตือนผมไหมผมไม่ชอบนะผลักออกไหมต้องมีการแสดงออกไหมว่าไม่ยินยอม
ต้องมีการแสดงออกครับ
คือสมมุติว่าเนี่ยผมเนี่ยคุยกับอาจารย์บิ๊กจับไปเรื่อยๆเนี่ยอาจารย์บิ๊กไม่ได้ว่าอาจารย์บิ๊กหอมแก้มหน่อยเข้าไปใกล้ๆอาจารย์บิ๊กไม่ได้ขัดอะไรผมเลยล่วงละเมิดไหม
ล่วงละเมิดครับถ้าสมมติว่าเอางี้ครับถ้าผมอายุเอางี้ผมบรรลุนิติภาวะแล้ว
ครับ
แล้วเด็กมหาลัยเราเนี่ยก็จะมัน18 19 20ถ้าเป็นบรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูว่าครับว่าอย่างเงี้ยผมต้องมีให้ความยินยอมก่อนถ้ามีผมยินยอมให้อาจารย์ก๊อฟจับปุ๊บหรือหอมแก้มอาจารย์ก๊อฟไม่ผิด
ครับ ครับ อ๋อโอเค
แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้ครับผมไม่ได้ยินยอมเลยแล้วอาจารย์ก๊อฟก็พยายามจะคุกคาม
คือเข้ามาแม้ว่าไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ผลักแต่มีอาการรู้สึกว่าไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้มีความยินยอมอย่างชัดเจนอันนี้ถือว่าล่วงละเมิดได้
ผิดแน่นอนใช่ครับ
ไม่ต้องปัดป้องก็ได้
ใช่และโดยเฉพาะยิ่งจะเกิดขึ้นบ่อยมากคือการที่เป็นหัวหน้างาน
ครับ
บางทีเนี่ยจะใช้ความเป็นหัวหน้างานเช่นเฮ้ยหนู อันเนี้ยไปแตะเนื้อต้องตัวอย่างเงี้ยครับคนทั่วไปจะเข้าใจว่าเฮ้ยฉันเป็นหัวหน้างานนี่ฉันทำได้แต่จริงไม่ใช่เลยครับแปลว่าคือลูกน้องเนี่ยอาจจะไม่กล้าที่จะพูดตอนนั้นว่าเฮ้ยไม่ยินยอมเพราะอาจจะกลัวตกงานอาจจะกลัวโดนลงโทษแต่พอถึงเวลาปุ๊บรู้สึกไม่โอเคแล้วไม่ได้ยินยอมไปแจ้งความดำเนินคดีได้เลยว่าถูกล่วงละเมิด
ครับ ครับครับ ครับ ครับ คนที่ล่วงละเมิดจำเป็นต้องรู้ตัวก่อนไหมว่าเขากำลังจะไปแจ้งความเขากำลังจะไม่ชอบนะ จำเป็นต้องแสดงสิ่งเหล่านั้นก่อนไหม
จริงๆแล้วมันเป็นสิทธิ์ในเนื้อตัวร่างกายของเรา
ครับ
ที่ใครก็จะมาล่วงละเมิดไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าเราต้องแสดงด้วยบอกเฮ้ยหยุดอย่า
ครับ ครับ ครับ
คือแค่เข้ามาทำในสิ่งเราไม่ได้ยินยอม
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือผิดเลย
ท่านผู้ชมครับอันนี้ต้องระวังนะครับเราจะคิดว่าเราเอ็นดูแต่ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้อย่างนั้นนะเช่นเราสมมติเราเป็นผู้ใหญ่
ครับ
แล้วเราก็มีลูกน้องซึ่งเป็นผู้หญิงนะแล้วเราก็ไปลูบหัวโอ้ดีจังเลยอันเนี้ยเราแสดงความเอ็นดูเราบอกสารบอกแสดงความเอ็นดู
อ่า
ฟังขึ้นไหม
ไม่ขึ้นครับถ้าพฤติการโดยรวมถึงว่าถ้าแบบเราเป็นงานรูปหัวเฉยๆ
ครับ
อาจจะไม่ได้ดูแบบไปแตะเนื้อต้องตัวจุดของลับอะไรเงี้ยก็ยังอาจจะไม่ได้เข้าข่ายขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเช่นลูบหัวแล้วไหลลงมาหลังและเริ่มอันเนี้ยเจตนาชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่การเอ็นดูแล้ว
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับอันนี้ถ้าเราเจาะทางวิชาการถ้าไปในสิ่งที่เข้าไปในพื้นที่ไม่พึงประสงค์
อ่าใช่
พื้นที่ห่วงห้ามสมมติเราพูดกันตรงๆสมมติว่าเราไปมือไปปลายไปใกล้เคียงบริเวณที่ผู้หญิงเขาสงวนหรือเขาไม่ต้องการให้ไปสัมผัส
ครับ
ไม่ต้องการให้แตะเลยเป็นเรื่องที่รู้ทั่วไป อันนี้เข้าข่ายแน่นอน
แน่นอนครับ
ครับอันนี้เป็นเรื่องทางกายอาจารย์บิ๊กอันนี้ชัดเจนความผิดเป็นไงครับถ้าเกิดฟ้องร้องความผิดเป็นแพ่งเป็นอาญาหรือเป็นอะไรครับ
ครับ คือเราเรียกร้องทางแพ่งและอาญาเหมือนเรื่องหมิ่นประมาทเลยใช่ครับ
ได้เหมือนกัน โทษรุนแรงไหมถ้าทางอาญา
รุนแรงครับเพราะถ้าเป็นเรื่องเพศเนี่ยกฎหมายค่อนข้างซีเรียสเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งที่ผมบอกอาจารย์ก๊อฟเนี่ยแรกว่าถ้ายิ่งถ้าเป็นเด็กเนี่ยยิ่งซีเรียสมากเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ซีเรียสเลยโทษก็หนักเหมือนกัน
ครับ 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 ครับกรณีนี้ก็คือเจ้าทุกข์จะต้องฟ้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ต้องแจ้งความดำเนินคดีครับ
ต้องแจ้งความดำเนินคดีนะครับต้องไปที่ตำรวจ
ใช่ครับ
ไปที่ศาลได้ไหมเหมือนกรณีที่แล้วได้เหมือนกันนะครับ
ได้เหมือนกันครับใช่คราวนี้ก็ต้องดูว่าเราประสงค์คือบางทีเนี่ยไปทางตำรวจแล้วช้า
ครับ
เราก็เลือกไปฟ้องศาลเองได้เลย
ครับ จุดต่อมาที่ผมอยากจะถามเพราะคดีดังเนี่ยมันมีอินเทอร์เน็ตมีไลน์มีแชทมีโซเชียลเข้ามาผูกพันละ
ครับ ครับ
การล่วงละเมิดทางเพศเมื่อกี้เราคุยกันก็คือการถูกเนื้อต้องตัว
ครับ
เป็นกายต่อกายเป็นเรื่องของการกระทำที่เห็นชัดและบ่งบอกจริง
ครับ ครับ
ซึ่งผมคุยกับอาจารย์บิ๊ก บิ๊กจ๋าเข้ามาคุยงานหน่อยสมมตินะ
ครับ ครับ
บิ๊กบิ๊กและตอนนี้บิ๊กว่างไหมวันนี้บิ๊กเป็นไงถามไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อไหร่ถึงเข้าข่ายละเมิดทางเพศหรือไม่มีทางถ้าคุยในไลน์ไม่ละเมิด
คือการคุยในไลน์ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้ามันไม่ได้ปรากฏชัดคือต้องบอกว่ากฎหมายเรามองถึงเรื่องเนื้อตัวร่างกายก่อน
ครับ
ครับอันนี้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับคราวนี้พอถึงเวลาที่เป็นแชทไลน์เนี่ยมันยังไม่เกิดการสัมผัส
ครับ
เพราะฉะนั้นมันยังไม่เข้าข่ายแต่ว่ามันจะเกิดเรื่องนี้ครับคือการคุกคามหรือรังแกข่มเหงที่เกี่ยวข้องทางเพศเมื่อถ้าเราพิมพ์ที่มันเป็นการลักษณะก่อความเดือดร้อนรำคาญแล้วก็มีข้อความที่เป็นบ่งบอกถึงว่าเราประสงค์จะล่วงละเมิดเขาเนี่ยอันนี้ผิดแน่นอน
ครับ ครับสมมุติว่าผมพูดตรงๆเพื่อเกิดความชัดเจนเชิงวิชาการนะอาจารย์บิ๊กคืนนี้ว่างไหมไปนอนที่บ้านไหมสมมติมันจ่อไปในทางแบบนั้นอาจารย์บิ๊กอย่างเงี้ยสมมตินะครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับอีกครั้งนะผมยกตัวอย่างทางวิชาการนะครับผมไม่ <laughs> อาจารย์บิ๊กอย่าไปพูดที่ใครนะ
ครับ
ผมยกตัวอย่างทางวิชาการอันนี้
ถ้าผมพูดนี้ผมหมิ่นประมาทแน่นอน
โอเคเดี๋ยวจิบกาแฟก่อนโอ้โหลูกกระเดือกติดคอแล้ว คืออาจารย์บิ๊กสมมติผมเข้าไปขนาดบิ๊กวันนี้บ้างว่างไหมจ๊ะบิ๊กมานอนค้างบ้านพี่ไหมสมมตินะ
ครับ
แล้วก็เกิดมีบลาบลาบลาที่มันจูงใจไปขนาดนั้นเนี่ย ผมไม่ได้ล่วงละเมิดเพราะผมไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวแต่ผมเข้าข่ายคุกคามทางเพศเหรอ
ครับ แน่นอนครับคือต้องดูชัดเจนเลยครับสมมติว่าถ้าอย่างอาจารย์ก็เป็นผู้ชายผมเป็นผู้ชายแล้วเราสองคนไม่ได้คิดอะไรกันอาจจะเป็นการเพื่อนรุ่นพี่ชวนนอนบ้าน
ครับ มาเมากันที่บ้านดีไหม
อ่า
อย่างเงี้ยบริบทมันจะหว่านล้อมมา
อย่างนี้ไม่เป็นไร ใช่แต่คราวนี้เราต้องดูพฤติการภาพรวมว่าถ้าการชวนไปเนี่ยมีเจตนาเพื่อจะแม้แต่ทั้งไปจับตัวก็ตามแต่อันนี้เข้าข่ายแน่นอน
ครับ ครับอันนี้คือการพิสูจน์ในชั้นศาลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเราพูดเนี่ยมันเป็น
ถูกต้อง
guideline หรือเป็นแนวทางแต่เรื่องทุกเรื่องเนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวมันฟ้องกันละเนระนาดแต่มันมีข่ายความผิดซึ่งทนายอัยการตำรวจเขาจะกรองก่อนว่ามันมีเหตุผลเพียงพอไหมใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเข้าข่ายแบบแชทสมมติว่ามันโจ่งครึ่มแหละ
ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่
มีแฟนไหมว่างไหมวันนี้มานะเดี๋ยวอยู่กันทั้งคืนเลยอย่างเงี้ยมีกิจกรรมมากมายคือมันหล่อแบบหล่อหลอมไปแบบนั้นเนี่ยไม่ว่าไงก็ตามเนี่ยมันเข้าข่ายคุกคาม
อ่า อันนี้แน่นอนครับคุกคาม
คุกคามผิดไหม
ผิดครับ
รุนแรงไหม
คือถ้าเป็นผ่านแชทไลน์ไม่รุนแรงเพราะมันคือการคุกคามที่เป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญ แต่ว่าถ้าเกิดคุยเสร็จแล้ว แชทปุ๊บสมมติอาจารย์ก๊อฟพิมพ์หาผมว่า
ครับ
อยากให้มาจังเลยนู่นนี่มีปาร์ตี้กิจกรรมมากมายนะมีแฟนหรือยังอะไรเงี้ยแล้วผมดันไปครับ
ครับ
เสร็จแล้ว
ไอ้ผมดันไปนี่ผมมีข้อแก้ตัวแล้วดันไปยินยอมสิ
ใช่ครับคนอย่างอาจารย์ก็จะสู้ว่าผมยินยอมคราวนี้ประเด็นคือว่าผมอาจจะอ้างว่าความไม่รู้เพราะคิดว่าเอ้ยอาจารย์ก็เป็นรุ่นพี่เป็นเพื่อน
หรือเป็นหัวหน้า
เป็นหัวหน้าชวนไปใช่ผมไปปุ๊บแต่พอไปปุ๊บอาจารย์ก๊อฟเริ่มแล้วมีการกินปาร์ตี้เริ่มลูบคลำอย่างเงี้ยคือเจตนามันส่อชัดเจน
เกรงใจ ครับ ครับ อันนี้คือล่วงละเมิดเพราะมันเป็นการถูกเนื้อต้องตัวแต่ไอ้คุกคามจะหายไปไหมหรือฟ้องได้ทั้งสองกรณี
ใช่ครับ ใช่ ไม่หายครับ โดนทั้งคู่ครับ
โดนทั้งคู่
แล้วถึงเวลาศาลจะพิจารณาว่าอันไหนโทษหนักกว่ากัน
คำถามสำคัญคือต่างกรรมต่างวาระไหมเป็นโทษที่ ควบหรือเป็นโทษที่แยกหรือว่าเอาโทษสูงสุดต้องเป็นไงครับ
ถ้าเจตนาอันเดียวกันเลยคืออาจารย์ก็พิมพ์มาเพื่อหลอกให้ผมมาแล้วทำไม่ดีเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เท่าว่าเป็นเจตนากรรมเดียวผิดต่อกฎหมายบทให้ลงโทษบทหนัก
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับแน่นอนนะครับว่าเราคุยในการนี้ต้องบอกว่าเป็นแนวทางจะรู้ทั้งหมดเนี่ยมันคงไม่ง่ายเพราะบางครั้งเราต้องปรึกษาทนายปรึกษาคนที่รู้หรือว่าอ่านในเว็บไซต์ต่างๆนะครับหรือว่าที่สืบค้นในอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงถ้าเราทำโดยไม่รู้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ปฏิเสธว่าผมไม่รู้ไม่ได้
ไม่ได้ครับคืออย่างผมจะมาจับอาจารย์ก๊อฟแล้วบอกว่าเฮ้ยผมไม่รู้ว่าเป็นคุกคามไม่ได้เลยยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นต่างเพศเนี่ยโอ้โหความเสี่ยงยิ่งสูงมากเลยครับ
ครับ อาจารย์บิ๊กครับเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าอาจารย์บิ๊กจะแนะนำให้คนทั่วไปที่เขาอยากจะรู้เรื่องกฎหมายเขาอยากจะเข้าใจเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยอาจารย์บิ๊กแนะนำท่านผู้ชมไงดีครับ
ครับในเบื้องต้นถ้าเป็นเรื่องกฎหมายเนี่ยครับก็ถ้าปัจจุบันทันด่วนเลยแบบเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นครับ search ใน Google ก่อนก็ได้
แน่นอนนะครับว่าถ้าสนใจหรืออยาก ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับกฎหมายนะครับดูตาม อักษรข้างล่างว่าติดต่อคณะนิติศาสตร์ยังไงจะติดต่ออาจารย์บิ๊กยังไงตอบทุกคำถาม
ครับ ตอบทุกคำถามครับ
ตอบทุกคำถามนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะรู้เรื่องกฎหมายมาเรียนได้ไหม
ได้ครับเรามีโครงการที่ให้นักศึกษาไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ได้ครับมาเรียนได้เลยครับเรามีตั้งแต่ป.ตรี
ครับ
ป.โท
ครับ
นะครับและรวมถึงหลักสูตรนอกเวลาด้วย
รวมถึงการมานั่งเรียนในบางวิชาสะสมเป็น credit bank หรือว่าเพื่อจะสะสมว่าจะต่อปริญญาตรีใหม่ใบที่2หรือต่อปริญญาโทอะไรต่างๆทำได้หมด
ใช่ครับ ทำได้หมดครับรวมถึงการเรียนแบบ
ก็ติดต่อผ่านที่เราให้ลิงก์ไว้นะครับ
certificate ก็มีครับ ให้ลิงก์ไว้ ใช่ครับ
แน่นอนนะครับว่ามุมกฎหมายจะอยู่ใน ห้องนี้คั่วเข้มกับเด็กหัวการค้าเสมอ จะมาเป็นระยะระยะเพราะความรู้เรื่องกฎหมาย ไม่รู้ไม่ได้บอกว่าไม่รู้ไม่มีความผิดไม่ได้ต้องรู้ถูกไหมครับ
ใช่ครับต้องรู้
อาจารย์บิ๊กพร้อมมาในรายการตลอดเวลาพร้อมมาจิบกาแฟกับผม
พร้อมตลอดเวลาครับ แน่นอนครับ
นะครับแน่นอนนะครับว่า <laughs> และที่สำคัญที่สุดก็คือ ทุกอย่างถ้าไม่มั่นใจกลัวว่ามีความกังวลอาจจะมีความผิดหรือไม่หาข้อมูลเบื้องต้นก่อนเราจะได้มีการใช้ชีวิตที่ปลอดภัยจากการขึ้นลงขึ้นศาลนะครับอย่าลืมนะครับรายการดีๆอย่างนี้อยากให้เป็นสมาชิกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วด้วยเวลาเป็นเท่านี้กลับมาพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้นะครับอาจารย์รุ่งโรจน์สุวรรณสิชนและผมธนรัตน์ พลวิชัยต้องขอลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้พร้อมๆกันครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ